ราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะเป็นอย่างไร
ดวงความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ
เรามาดูเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีๆนะครับ ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็น9เหรียญ ตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่งที่2ตำแหน่งกระดุมพระไพ่ขึ้นเป็น9ดาบเนาะ9อยู่แล้วนะ ตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งซาชะ ไพ่ขึ้นเป็นเจแฮงแมน ตำแหน่งที่4ตำแหน่งพันธุไพ่ขึ้นเป็น5เหรียญ ตำแหน่งที่5ตำแหน่งปุตตะไพ่ขึ้นเป็น1ถ้วย ตำแหน่งที่6ตำแหน่งอริไพ่ขึ้นเป็น9ถ้วย9มาอีกแล้วนะโอ้โห เลขสวยซะด้วยนะครับต่อมา ตำแหน่งที่7ไพ่ขึ้นเป็นเจอร์เวอร์ ตำแหน่งที่8นะครับตำแหน่งมรณะไพ่ขึ้นเป็น8ไม้ ตำแหน่งที่9นะครับตำแหน่งสุภะไพ่ขึ้นเป็น7เหรียญ ตำแหน่งที่10นะครับตำแหน่งกัมมะไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือไม้ ตำแหน่งที่11ตำแหน่งลาภะไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วย ตำแหน่งสุดท้ายนะครับตำแหน่งวินาศไพ่ขึ้นเป็น1ไม้ สำหรับราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับพลังงานของใจค่อนข้างจะมีความเครียดนะคิดไม่ตกไม่รู้จะเอายังไงดีในเรื่องของการกระทำเป็นห่วงช่วงที่มีทั้งรอคอยไพ่ขึ้นรอคอยติดๆกันเลยมะเป็นการรอคอยที่จะให้เกิดความสำเร็จสิ่งที่ลงทุนไว้สิ่งที่อยากทำมันเป็นสิ่งที่มันยัง ไปต่อแบบเต็มที่ไม่ค่อยได้มากนักเป็นจุดที่คุณต้องเตรียมตัวนะมีการเตรียมใจบางทีรอมากนักมันก็กระวนกระวายใจมันก็เครียดเหมือนกันว่ามันจะได้ไม่ได้มันจะเอายังไงจะเป็นแบบไหนจะเป็นยังไงค่อนข้างจะมีความทุกข์ค่อนข้างเยอะแต่ความทุกข์ตรงนี้มันไม่ได้เป็นความทุกข์ที่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเป็นความทุกข์ที่คุณต้องคิดต่อทำต่อมากกว่าในเรื่องต่างๆที่คุณอยากจะให้ความสำเร็จนั่นเองในตำแหน่งของตนุตำแหน่งของตัวตนตัวตนนะครับตัวตนของตัวคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็น9เหรียญเป็นในจุดที่คุณต้องใช้ในเรื่องของความรู้ใช้ในเรื่องความสามารถอะไรก็ตามที่คุณตั้งใจต้องเตรียมตัวให้ดีนะเรื่องต่างๆที่คุณคิดเอาไว้เมื่อคุณเตรียมตัวดีที่คุณทำด้วยความตั้งใจเนี่ยความสำเร็จมันก็จะเกิดได้ด้วยนะครับตำแหน่งต่อมาในเรื่องของตำแหน่งของสังคมคนรอบข้างตำแหน่งสหายนะตำแหน่งของซาชะไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Hangman นะคือคนรอบข้างเป็นจุดที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเขาก็ยังมองตัวคุณมองการกระทำถามว่าจะช่วยเหลือไหมยังเป็นจุดที่ยังไม่ถึงขั้นจะช่วยเหลือได้แบบเต็มที่นะเป็นในจุดที่เหมือนแบบคุณต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าเพื่อจะรับความยอมรับกับสังคมคนรอบข้างนะครับรวมไปถึงเรื่องของการที่ หากคุณอยากได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นจุดที่คุณต้องเข้าหาขอความช่วยเหลือนะจะเป็นจุดที่คุณต้องทำงานสักอย่างเพื่อแลกนะเพื่อจะแลกเพื่อจะให้มันเกิด สิ่งที่คุณต้องการจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะสามารถจะช่วยเหลือตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในตำแหน่งของบริวารตำแหน่งของลูกน้องไพ่ขึ้น1ถ้วยนะตำแหน่งปุตตะนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ1ถ้วยบ่งบอกเรื่องของการที่ได้รับความช่วยเหลือนะครับจากเรื่องของบริวารเรื่องของลูกน้องที่ อาจจะมีเรื่องปัญหาเข้ามาบ้างคุณต้องจัดการแก้ไขปัญหากับลูกน้องได้ด้วยก็ต้องให้ได้ด้วยนะเพราะว่ามันมีเรื่องปัญหาที่มันเข้ามาแต่เป็นปัญหาที่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากนักแต่เป็นปัญหายิบย่อยเล็กๆน้อยๆแต่ต้องควรแก้ให้มันเต็มที่เพื่อจะได้รับประสิทธิภาพนะในเรื่องของศักยภาพต่างๆทำอย่างเต็มที่ของลูกน้องของตัวคุณให้มันเกิดความสำเร็จมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับตำแหน่งในเรื่องของอุปสรรคศัตรูนะตำแหน่งของอริไพ่ขึ้นในเรื่องของเป็นตัวเองมากกว่าที่จะนำภัยมาให้เป็นเรื่องของการตัดสินใจของตัวคุณจากการรอคอยนะจากการกระทำที่คุณทำเอาไว้แล้วและมันรีบร้อนมันใจร้อนจนเกินไปมันเลยทำให้ในเรื่องของการตัดสินใจของตัวคุณนะมันเกิดความผิดพลาดได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการที่คุณต้องเตรียมตัวนะคุณมีความเก่งคุณมีความรู้คุณมีความสามารถอยู่แล้วทำให้เต็มที่นะก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจมากกว่าที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างก็ต้องมีการไตร่ตรองมีความคิด การที่คุณต้องใช้ความใจเย็นในการรอคอยให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรนะครับคนโสดไพ่ขึ้นพลังงานของความกลัวกังวลว่าเอ้ยมันจะมีคนเข้ามาไหมให้ใจตัวคุณดีขึ้นพลังงานใจมันจะเป็นยังไงนะความรักที่มันผ่านพ้นมามันก็รู้สึกกังวลกระวายใจไม่สบายใจอยู่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากตัวคุณเองที่ต้องสร้างพลังงานจิตใจให้มันดีขึ้นนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากใจของตัวคุณที่มันต้องสร้างพลังงานบวกพลังงานบวกจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะทุกอย่างมันเป็นเรื่องของใจซึ่งในอุปสรรคตัวคุณไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันปิดกั้นตัวเองเหมือนกันมีกำแพงใจตัวเองเหมือนกันนะมันเริ่มจะต้อง ดูตัวเองก่อนว่าเอ้ยคุณชอบรักแบบไหนแบบใดนะดูสไตล์ดูความรู้สึกตัวเองด้วยหากยังไม่รู้ใจตัวเองค่อนข้างจะเป็นภัยกับตัวเองเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้คุณตัดสินใจความรักได้ผิดพลาดหรือไม่ตรงกับใจตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคนที่มีคู่กันบ้างนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไร ในเรื่องของเจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ไม่สบายใจในเรื่องความ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะในเรื่องของการที่มันรอคอยให้คู่คุณเนี่ยเขาให้อภัยคุณรอคอยที่จะ เข้าหากันรอคอยที่จะเข้าใจกันแต่ถามว่าตัวคู่คุณเนี่ยบางครั้งเขาก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำไปแต่บางทีเขาเหมือนก็อยากจะให้คุณได้รับรู้มากกว่าจากสิ่งที่ผ่านๆมา นะมันก็อยากให้คุณได้อยากทำอีกมากกว่าแต่เขาก็มองว่าเขาให้อภัยตั้งนานแล้วแหละนะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าอยากให้เวลามันผ่านไปสักนิดนึงเพื่อจะให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยการได้พูดการได้คุยการได้ทำความเข้าใจมันจะช่วยทำให้ความรักมันสานต่อไปต่อได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งตำแหน่งของอุปสรรคไปคือในเรื่องของการที่มันยึดถืออัตตาซึ่งกันและกันโดยที่มันไม่ค่อยได้เข้าหากันดังนั้นต้องเริ่มต้นจากการเข้าหาพูดคุยกันให้มากยิ่งขึ้นเพื่อจะสานพลังงานความรักให้มันสมบูรณ์ให้มันดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับ คนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับตำแหน่งของกรรมะไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือไม้นะไม้มันจะบอกเรื่องของงานอยู่แล้วนะโอกาสที่จะเริ่มมีเข้ามาแต่บางอย่างก็ต้องรอคอยบางอย่างก็ต้องเตรียมตัวให้เกิดความพร้อมนะยังมีความเครียดยังมีความกังวลว่าจะทำได้หรือเปล่านะมีความเครียดเข้ามามันต้องเกิดจากการที่คุณต้องดูว่าคุณยังไม่พร้อมเรื่องอะไรศึกษาเรื่องอะไรเพิ่มเติมให้เกิดความเก่งมากขึ้นจะได้รับความสำเร็จที่ดีจากการที่คุณศึกษาเรียนรู้และโอกาสต่างๆที่มันมีเข้ามาจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนด้วยเช่นกันนะในตำแหน่งของสังคมคนรอบข้างจริงๆแล้วเป็นในจุดที่คุณต้องทำด้วยตัวเองนะยังหวังพึ่งใครมากนักไม่ค่อยได้ สักเท่าไหร่นะมาดูเรื่องของ2สิ่งที่ต้องระวังซิว่าเป็นอย่างไรนะครับต้องระวังเรื่องอะไรไหมนะครับสำหรับคนที่กำลังหางาน ไพ่ขึ้นเป็นภาพลวงตานะครับในเรื่องของการตระเตรียมนะในเรื่องของการจัดการในเรื่องต่างๆที่มันต้องมีการตระเตรียมมีการ รอบคอบระวังเรื่องต่างๆในเรื่องของการเตรียมเอกสารเตรียมอะไรต่างๆที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับการไปสมัครงานให้มันเพียบพร้อมเข้าไว้เดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นความผิดพลาดที่มันลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่นหรือเปล่านะต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องของเป่าประกาศนะในเรื่องโอกาสต่างๆที่มันจะเริ่มมีเข้ามาไพ่คือเป่าประกาศแล้วนะครับนั้นให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมกับงานใหม่ๆที่กำลังเข้ามาโอกาสที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณต้องเตรียมความพร้อมเตรียมความรู้ให้มันสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นจะได้ทำงานใหม่ๆให้มันเกิดความสำเร็จยืนยาวมากขึ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิม เรามาถามครูบาอาจารย์กันมาดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระเสาร์ ไพ่ขึ้นเป็นพรานบุญนะครับในเรื่องของครูบาอาจารย์นะครับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ขึ้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเรื่องงานต่างๆหากคุณตั้งใจหากคุณเต็มที่ในสิ่งที่ทำและสิ่งเหล่านั้นจะสำเร็จได้ดั่งใจตัวคุณมากขึ้นอย่างหมดแรงอย่าท้อแท้ไปก่อนจงมีความมั่นใจให้มากยิ่งขึ้นนะครับต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นพรานบุญนะไพ่ขึ้นในเรื่องการครอบครองนะการที่อยากจะได้รับงานที่สมหวังดังใจทุกอย่างเกิดขึ้นจากการเตรียมตัวเกิดจากการใช้ในเรื่องของสติปัญญาต่างๆนั้นเสริมความรู้เสริมทักษะครูบาอาจารย์เซียนศิษย์ก็จะคอยปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือตัวคุณที่ดีอยู่แล้วได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการงานสำหรับคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไร ในตำแหน่งของกรรมะไพ่ขึ้นเป็นเด็กถือไม้นะในเรื่องการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่คุณต้องใช้ทั้งความรู้ใช้ทั้งทักษะบางอย่างทำแล้วมันยังไม่ได้โดยทันทีหรือโอกาสต่างๆมันเป็นสิ่งที่คุณต้องคว้าเอาไว้ นะเพื่อจะให้คุณได้ทำได้อย่างเต็มที่ได้อย่ารีรออย่าคิดเยอะจนเกินไปนะซึ่งตำแหน่งของสังคมคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานเนี่ยเป็นตำแหน่งที่บางอย่างมันก็ยังไม่ค่อยดั่งใจตัวคุณมากนักแต่เป็นจุดที่เหมือนต่างฝ่ายต่างทำงานของตัวเองมากกว่ามันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบช่วงนี้มันเหมือนโดดเดี่ยวทำงานคนเดียวนะไม่ต้องหวังพึ่งใครมากนักใช้ความเก่งใช้ความเก่งของตัวคุณเนี่ยให้เกิดความสำเร็จมากกว่านะซึ่งในเรื่องของบริวารลูกน้องต่างๆช่วยเหลือดีนะค่อนข้างจะไม่มีปัญหาอะไรมากนักแต่เป็นจุดที่มันมีบางคนก็รับการที่มันอาจจะสร้างปัญหากับตัวคุณบ้างแต่เป็นจุดที่คุณต้องจัดการแก้ไขทันทีเดี๋ยวปัญหามันจะเพิ่มขึ้นหากไม่แก้ไขเกี่ยวกับลูกน้องเกี่ยวกับบริวารด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของคำแนะนำกันบ้างนะครับสองสิ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นดีกว่าเดิมนะครับทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นนะแต่อยู่ที่ว่าคุณต้องพิสูจน์ว่าคุณมีคุณค่าว่าคุณมีความเก่งว่าคุณสามารถทำได้เกิดจากการที่คุณต้องทำโปรเจกต์เหล่านั้นที่รับมาและทำให้มันเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม สองไพ่ขึ้นในเรื่องของเสี่ยงทายนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ต้องลองทำดูก่อนนะบางอย่างหากคุณเลือกงานจนเกินไปหากคุณไม่ ทำอะไรเลยเนี่ยนะหัวหน้างานหรือว่าผู้บังคับบัญชาต่างๆก็ค่อนข้างจะเพ่งเล็งนะหรือทำให้คุณโดนแขวนคอได้นะในเรื่องของการที่มันเหมือนโดนคว่ำบาตรในสถานที่ทำงานหรือไม่ค่อยกระจายงานทำให้คุณไม่ค่อยมีผลงานเนี่ยมันเลยทำให้เกิดปัญหาในเรื่องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งในเรื่องของการที่ ทำให้คุณไม่ได้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเลยนั้นมีงานอะไรทำมีโปรเจกต์อะไรมาเนี่ยก็จงทำให้เกิด ความสำเร็จจะดีกว่าจะได้มีผลงานที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ เรามาถามครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ที่แนะนำทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่เศรษฐิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นแม่ยานาง ไพ่ขึ้นเป็นพระพรหมนะครับให้คุณตั้งจิตดีๆนะเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องการเดินทางหากมีงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางให้คุณไหว้หรือให้คุณตั้งจิตถึงครูบาอาจารย์ก่อนเดินทางตลอดเวลาจะได้มีความปลอดภัยแล้วก็ไม่ว่าจะไป ดีลงานนะในการไปคุยงานในสถานที่ต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นเนี่ยให้รับความสำเร็จมากขึ้นนะรวมไปถึงการไปขอพรไปไหว้เกี่ยวกับพระพรหมสามารถจะไปไหว้พระพรหมที่แยกราชประสงค์ได้นะครับให้ท่านปกปักรักษาให้พรกับตัวคุณให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานให้เกิดการที่ได้รับความก้าวหน้าเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับจะเป็นอย่างไรดูซิพลังงานของตำแหน่งกัมมะนะไปขึ้นในเรื่องของเด็กถือไม้นะในเรื่องของการกระทำที่มันต้องมีการ ดูมีเรื่องของการรอบคอบนะเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมมักจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณหรืองานเก่าหรือว่าโปรเจกต์เก่าอะไรก็ตามที่ยังไม่ถูกแก้ไขต้องระวังให้ดีเพราะว่ามันยังรอคอยยังค้างคาอยู่นั้นก็ต้องแก้ไขจัดการให้เรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่ให้มันเกิด การแก้ไขปัญหาให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นอยู่ที่ตัวคุณต้องเร่งทำให้ดียิ่งขึ้นส่วนถ้าใครอยากจะขยับขยายเพิ่มเติมในเรื่องของธุรกิจที่ทำเนี่ยโอกาสต่างๆมันมีเข้ามาเยอะเหมือนกันแต่ว่าในจุดที่คุณจะต้องใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถจะอยู่ในเรื่องของการเตรียมตัวให้มันไม่เกิดปัญหามากกว่าเพราะในตำแหน่งของหุ้นส่วนนะไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Lover ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่หุ้นส่วนก็คอยช่วยเหลือหนุนนำที่ดีแต่เรื่องของสังคมคนรอบข้างเป็นเรื่องของการที่มันมีแต่คนปิดกั้นมีแต่คนที่มันห่วงวิชากันเยอะอย่าเพิ่งไปสนใจใส่ใจอะไรแต่สนใจในสิ่งที่ทำก็เพียงพอซึ่งในตำแหน่งของลูกน้องตำแหน่งของบริวารเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ได้รับความช่วยเหลือที่ดีแต่ต้องมีการจัดการนะในเรื่องของลูกน้องที่ไม่ค่อยทำงานลูกน้องที่ไม่ค่อยได้สนใจใส่ใจเนี่ยก็ต้องมีการมาอบรมหน่อยมาจัดการหน่อยให้ปัญหามันลดน้อยถอยลงไปนะเวลาจะทำอะไรมันจะได้ไม่ติดขัดจากการที่มันเหมือนงานมันไม่เดินอะนะฟันเฟืองมันถูกขัดขวางต้องทำให้ฟันเฟืองเหล่านั้นมันไหลลื่นไปได้ด้วยดีนะครับ มาดูซิว่า2สิ่งที่ต้องระวังนะครับเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นวาจารุนแรงนะระวังเรื่องคำพูดเหมือนกันนะจะพูดอะไรกับใครไม่ว่าจะเป็นการอยู่ธุรกิจพูดกับคนรอบข้างพูดกับลูกน้องนะเป็นจุดที่คุณหากพูดด้วยความใจร้อนเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันพังทลายทำให้ทุกอย่างมันเกิดปัญหาเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับ2ไปขึ้นในเรื่องของการกำเนิดนะครับในเรื่องของการจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นจุดที่คุณเองต้อง สร้างไอเดียนะสร้างความคิดหรือมีไอเดียอะไรก็ตามก็จงลงมือทำเลยนะอย่ารีรอนะครับอะไรที่มันคิดได้ก็จงทำเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นที่ไม่ได้ทำนะคิดอะไรต้องทำให้มันเต็มที่และเมื่อจะทำอะไรสักอย่างก็ต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเองนะครับเรามาทำครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นสัมภเวสี ไพ่ขึ้นเป็นนางกวักนะในเรื่องของธุรกิจที่ทำนะไพ่ขึ้นค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของการที่อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกียรตานะครับเทพเทวาที่ปกปักรักษาหนุนนำให้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องความปังในเรื่องธุรกิจให้มีมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นนางกวักเลยนะในเรื่องของการทำมาค้าขึ้นจะเริ่มบังเกิดขึ้นตัวคุณมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมให้คุณมีความศรัทธาให้คุณมีจิตใจที่มีความมั่นคงนะทุกอย่างหากคุณทำได้คุณงามความดีทุกๆอย่างจะย่อมบังเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินในตำแหน่งของกระดุมพระไพ่ขึ้นเป็น9ดาบนะมันเหนื่อยเหมือนกันนะในเรื่องการเงินที่จะต้องมีเรื่องรายจ่ายมันยิบย่อยมันเยอะแยะมากมายทำให้เกิดความเครียดเกิดความวิตกกังวลคิดไม่ออกนะมันเหมือนมีเรื่องรายจ่ายออกไปตลอดเวลานะไปคือรู้สึกเหนื่อยและหนักเหมือนกันแต่ว่าถามมีเงินเข้ามาไหมมันก็มีเงินเข้ามานั่นแหละแต่มันยังอยากที่จะให้เงินมันโฟลว์อยากให้เงินมันดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้มันราบรื่นมากกว่านี้ราบเรียบมากขึ้นกว่านี้แต่อยู่ที่ว่าตัวคุณจะบริหารจะจัดการอย่างไรมากกว่านะมาดูซิว่าแล้วเงินของคุณนะครับระวังหมดไปกับอะไร มาดูซิว่าระวังเงินจะหมดไปกับอะไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการให้แบ่งปันนะครับเงินหมดไปกับการให้นะเป็นการให้ยืมนะมีคนมาขอยืมเงินนะเกี่ยวกับการให้ทั้งหมดทั้งมวลหรือการให้ทานหรือการไปช่วยเหลือคนหรือการไปทำบุญหรือมีคนมาขอยืมเงินคุณก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของช้อปปิ้งได้ทั้งออนไลน์นะได้ทั้งไปเดินห้างนะระวังให้ดีเพราะว่านะพอมีเงินเข้ามาแล้วปุ๊บแหมของมันต้องมีของมันต้องได้ไปหมดพอสุดท้ายแล้วซื้อมาแล้วปุ๊บโอ้ทุกข์เลยไม่สบายใจเลยซื้อมาทำไมเนี่ยไม่ได้ใช้เลยซื้อมาทำไมเนี่ยนั่นมีแต่ของที่เกินความจำเป็นเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันสามไพ่ขึ้นในเรื่องของวัดนะครับการทำบุญนะไพ่ขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการที่เวลาคุณทำอะไรก็ตามเหมือนมันเกิดจากความไม่สบายใจพอไม่สบายใจปุ๊บอะมันจะมีเรื่องของการใช้เงินที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะการที่ความไม่สบายใจมันมีทั้งได้ทั้งการเวลาจะไปที่ไหนมันก็อยากไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นอยากกินอะไรก็อยากจะกินทำนู่นทำนี่บางทีมันใช้เงินโดยแบบไม่รู้ตัวนะเกิดจากความทุกข์นั้นต้องสงบจิตสงบใจเหมือนกันเพื่อจะงบนะ แบบให้รายจ่ายมันแบบสามารถคุมงบได้คุมเงินได้มีการบริหารจัดการที่ดีจะดีกว่านะครับ เรามาถามครูบาอาจารย์กันบ้างดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทาง2ข้อให้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นแมงซิวห้าตานะครับไพ่ขึ้นเรียกทรัพย์เลยนะคุณสามารถจะไปขอ แมงซิวห้าตานะครับที่วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วนะจังหวัดเชียงรายนะครับให้ท่านปกปักรักษาเรียกทรัพย์นะเรียกเงินเรียกทองให้คุณมีทรัพย์มีเงินมีทองเพิ่มขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสองไปขึ้นในเรื่องของพระพิราบนะไปขึ้นในเรื่องของการกระจัดประปอุปสรรคปัญหาต่างๆครูบาอาจารย์นะคอยหนุนนำช่วยเหลือให้ทุกๆอย่างดีขึ้นอยู่แล้วให้คุณอยู่ในศีลอยู่ในธรรมสร้างพลังงานคุณงามความดีให้เกิดขึ้นและทุกๆอย่างจะดีตามจิตตามใจตามคุณงามความดีที่คุณทำด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับโชคลาภตำแหน่งลาภะนะครับตำแหน่งลาภะขึ้นเป็นในเรื่องของ 6ถ้วยนะ6ถ้วยบ่งบอกเรื่องของพลังงานของสิ่งที่จะเริ่มมาจากบุญเก่ามาจากสิ่งเก่าๆเดิมๆนะพลังงานเรื่องของโชคลาภเริ่มจะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณเหมือนกันได้รับโชคลาภที่จะเพิ่มมากขึ้นรับโชคลาภที่จะมีเข้ามาแต่ตัวคุณนะต้องมีการสร้างพลังงานในเรื่องของบุญนะสร้างพลังงานในเรื่องของบารมีการใช้คำพูดที่ดีการทำคุณงามความดีการอยู่ในศีลธรรมจะทำให้คุณมีโชคลาภเพิ่มขึ้นในเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพเป็นอย่างไรนะสุขภาพช่วงนี้มันมีเรื่องความเครียดเข้ามาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเหมือนคิดเยอะคิดมากมันมีเรื่องอาการปวดหัวไมเกรนนะคิดเยอะนะนอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ค่อยพอตื่นมาไม่ค่อยกระปี้กระเป๋าและแรงทำงานมันก็น้อยลงนะต้องระวังให้ดีเหมือนกันดังนั้นเป็นไปได้ในห้องช่วงนี้ก็ลดความเครียดหน่อยหรือหาอะไรที่มันคลี่คลายจิตใจตัวเองบ้างรวมไปถึงการที่ไปเดินทางไปที่ไหนอย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังตัวในเรื่องความใจร้อนนะเวลาทำอะไรก็ต้องเช็คในเรื่องของรถเช็คในเรื่องของสภาพร่างกายตัวเองจะได้ทำทุกอย่างอย่างมีประสิทธิภาพอยู่กับการที่ร่างกายไม่พร้อมอะไรก็ไม่พร้อมไปหมดเนี่ยมันก็ทำให้มันมีความฝืดร่างกายเจ็บออดแอดไม่สบายได้ด้วยเช่นกันต้องรักษาสุขภาพตัวให้ดีด้วยเช่นกันนะครับรู้สึกว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับราศีตุลสิ่งที่ต้องระวังภาพรวมในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นต้นไม้มงคลนะในเรื่องของการ โฟกัสในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่ใช่ในสิ่งที่ทำนะครับทุกๆอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณหากรอคอยจะทำอะไรสักอย่างให้เกิดความสำเร็จจงมุ่งมั่นนะจงตั้งใจสิ่งที่ทำและทุกอย่างมันจะเกิดความสำเร็จหากคุณไม่ตั้งใจเพียงพอเนี่ยหรือไม่ทำสิ่งที่รักเนี่ยมันก็เกิดความอึดอัดใจไม่สบายใจแต่ทำไม่ได้แบบเต็มที่เนี่ยเราต้องระวังเรื่องใจตัวเองเหมือนกันนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเฮ่งเจียนะครับ ในสิ่งที่ต้องระวังนะอย่างที่สองไพ่ขึ้นเป็นพลังงานความใจร้อนบางทีมันทำอะไรที่ว่องไวเกินไปโดยไม่ ขาดการแบบ ศึกษาเรียนรู้ขาดในเรื่องของการที่คุณเองต้อง ตรวจสอบดูแลบางทีมันทำอะไรไวทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำหลากหลายอย่างเนี่ยมันก็เกิดความผิดพลาดได้อันนี้ต้องระวังให้ดีบางสิ่งบางอย่างก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆทำก็ได้นะอย่าไปรีบร้อนจนเกินไปทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนทำแบบมีการวางแผนมีการจัดสรรจัดระบบให้ดีปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยถอยลงไปได้ด้วยเช่นกันในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างนะครับ มาดูเรื่องของเลขมงคลกันบ้างดีกว่านะครับ เลขมงคลที่จะเสริมดวงนะ สำหรับราศีตุลนะครับเป็นอย่างไรไพ่คือเลข5ไพ่คือเลข9นะครับเลข5เลข9นะเลข5เสริมเรื่องของครูบาอาจารย์เลข9เสริมในเรื่องความสำเร็จให้คุณมีเลข5เลข9นะครับเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตของตัวคุณดีขึ้นทั้งเรื่องของการเงินทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของความรักทำไปไว้เพื่อก็ได้นะหรือจดสกระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงคุณในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ พุทธสุภาษิตสำหรับราศีตุลในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นทะทัง มิตตานิ คันทติ ผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาคุณจะทำอะไรก็ตาม เมื่อคุณเป็นผู้ให้นะให้คนนู้น ให้คนนี้ ให้ความรัก ให้ความสุข ให้เงินให้ทอง แบ่งปันต่อคนรอบข้าง เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องใหญ่โต มันเป็นสิ่งที่เป็นการผูกไมตรีกับคนรอบข้างพอผู้รับมีความสุขอยู่แล้ว ผู้รับเป็นสิ่งที่เฮ้ยพอรับเฮ้ยเขารู้สึกปลื้มปิติบางครั้ง เมื่อคุณได้ให้สิ่งเล็กน้อยมันเป็นการผูกจิตผูกใจ ให้คุณได้รับความเมตตาจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นลูกน้องของคุณ เป็นบริวารของคุณ เป็นเพื่อนของคุณ เป็นแฟนของคุณ เมื่อคุณเป็นผู้ให้ คุณก็จะย่อมได้รับแต่ความรักแต่ความเมตตาจากคนรอบข้างได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ